สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมยะองค์แตกเกษตรเซราะกราว ไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอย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  ครับในคลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชม วิธีการหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เอามาเลี้ยงโดยที่ ไม่ต้องใช้ตังค์นะครับ คือการไปหาเองนะครับ เอ่อการไปหาเองนี่ก็จะมีแบบแบ่งเป็นสามคลิปนะครับ ผมคลิปกลางวันกลางคืนและก็แบบมืออาชีพนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ไปดูแต่ละวิธีหากันยังไงครับ ข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ เพื่อให้ไม่การเสียเวลานะครับ เรามาดูว่าอุปกรณ์ที่จะเตรียมมีอะไรบ้างนะครับ แต่แดนหนึ่งหม้อ อันนี้คือ อี พี นี้เอ่อ อี พี นี้นะครับ คลิปนี้คือการหาแบบกลางวันนะครับ มีหม้ออ่า เอาไว้ทำอะไรนะครับ ผูกเชือกไว้อย่างนี้นะครับนี่ สองมีอะไรแต่นแต่นแต่นปึ๊บ ยาเส้นอ่า ยาเส้น หนังยางอ่าเพื่อนๆจะงงสงสัย ว่า ไอ้ยะมันจะเอาหม้อไปทำอะไร เอายาเส้นไปทำอะไร เพื่อไม่การเสียเวลาเราไปกันเลยครับผม ครับนี่ก็เรามาถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นแหล่งที่ผมเคยมาหาจริง ๆ นะครับ อันนี้ประสบการณ์ตรงเลย เอามาแชร์ให้เพื่อนๆครับ เดี๋ยว เราไปกันเลยนะครับผมครับ เรามาเฉลยแล้วนะครับว่า ผมเอาหม้อมาทำอะไร เพื่อนๆจะได้หายสงสัย ผมเอาหม้อมาทำอะไร ผมเอามาไว้ลอยน้ำนะครับ เวลาจับหอยเชอรี่เนาะเราหากลางวันต้องใช้วิธีการงมนะครับ เพราะว่าหอยเชอรี่เขาจะขึ้นตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวยังไงติดตามไว้ เดี๋ยวจะไปดูตอนคืนหายังไงนะครับ อันนี้มาหาตอนกลางวันก่อนนะครับ ต้องใช้หม้อนะครับ ใบใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าพอดีใบใหญ่มันไม่มีแล้ว มีแต่ใบเล็กเอาใบเล็กไปก่อนครับ แล้วนี่ยาเส้นผมเอามาทำไมครับ เป็นเทคนิคนะครับ เป็นเทคนิค ยาเส้นนี่ก่อนคือวิธีการนี้เราต้องลงน้ำนะครับ ทีนี้ในน้ำก็จะมีพวก ปลิงพวกอะไรเนาะแล้วผมก็เป็นคนกลัวปลิงด้วย ก็เอามาเราเอายาเส้นมาไว้กันปลิงครับ เอามาปั้นๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ เหน็บตามเสื้อนะครับ อันนี้เป็นเทคนิค อันนี้ยางวง รัดไว้นะครับ วิธีนี้ก็ช่วยๆกันปลิงได้นะครับ ก็ กลัวเยอะก็รัดเยอะครับ กลัวน้อยก็เอ่อมัดน้อย แต่ผมกลัวเยอะ ผมว่าผมจะมัดทั้งถุงแล้วครับ โอ้ ช่วงนี้ มาทำคลิปก็แดดร้อนนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยวเสียผิวลูกผู้ดีหมด เราไปกันเลยดีกว่า นี่ครับ อุปกรณ์พร้อม มัดไว้ อืม นี่นะครับมัดให้แน่นมันก็จะลอยน้ำไปกับเรานะครับอ่า วิธีการนี้นะครับนอกจากจะได้พ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับนี่นะครับ เราก็ยังจะได้ ไข่เชอรี่แบบฟรีๆไปฟักได้เลยนะครับอันนี้ธรรมชาติ ก็ ลองดูกันนะครับนี่นี่เห็นไหม ก็สามารถเก็บติดไม้ติดมือไปไปฟักให้ให้เขาฟักเนาะ จะได้เป็นการ ประหยัดต้นทุนไปอีกแบบหนึ่งนะครับเอา แดดร้อนเสียผิวลูกพอดีหมดเราไปลุยกันเลยดีกว่า วิธีการหานะครับ ก็หาทำมือประมาณนี้นะครับ ให้มันพัดเอ่อหอยบางทีเขาจะเกาะอยู่ในตาม รากไม้อย่างนี้นะครับตามพืชไม้อย่างนี้เขาจะเกาะนะครับเราก็ทำมือโบกมาอย่างนี้อย่างนี้นะครับเพื่อบางทีเขาหล่นนะครับแล้วตัวเขาจะลอยน้ำเนาะ บางทีก่อนที่จะลอยน้ำแล้วจมไปอยู่นะใต้น้ำนะครับเราก็ทำมือประมาณนี้ให้มันพัดมาแล้วก็ใช้การสัมผัสเอานะครับนี่นะครับ อ่าเนี่ยนะครับ นี่อย่างนี้ เขาจะชอบเกาะอยู่ตาม ตามรากพืชนะครับถ้าเอ่อคือว่า พฤติกรรมของเขานะครับถ้ากลางวันกลางวันนะครับเขาจะหลบซ่อนตัวอยู่อ่า ใต้พืชพืชน้ำนะครับประมาณสัก สองสามคืบนะครับ แล้วแต่อุณหภูมิน้ำนะครับอันนี้คือการสังเกตของเรานะครับ บางทีเราไปโดนตัวเขาเขาก็ร่วงลงพื้นนะครับเราก็ต้องไปสาวที่ใต้พื้นนะครับอันนี้น้ำมันเยอะผม ติดกล้องด้วยผมไม่อยากมุดนะครับ อ่าแล้วก็เขาจะชอบอยู่ตาม ริมตลิ่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆควานหาเนี่ย อ่าได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับผมเราก็หาไปเรื่อยๆนะครับ หาไปเรื่อยๆ ก็ ค่อยๆหาไปครับบางทีเขาก็อยู่ตรงนั้นแหละครับแต่มือเราไม่โดนเองครับนี่ ได้มาสองเลยครับนี่ได้สีทองมาด้วย นี่ ครับก็ ค่อยๆหาไปเรื่อยๆครับ ครับนี่ก็คือ คือวิธีนะครับหาพ่อพพ่อแม่พันธุ์นะครับ ที่จะนำไปเลี้ยงนะครับสำหรับผู้ที่สนใจจะเลี้ยงเนาะ และอาจจะไม่มีทุนนะครับ ข้อเสียใน ในการหาแบบนี้ก็คือว่าหนึ่ง มันเสียเวลาสองต้องเสี่ยงกับสัตว์มีพิษเช่นงูงูนะครับก็มีงู มีปลิงแล้วก็ หอยคันนะครับต้องดูพื้นที่น้ำด้วยนะครับว่ามีหอยคันนี่ถ้าลงไปนะครับ คันหลายวันเลยนะครับคาราไมก็เอาไม่อยู่นะครับอันนี้ผมก็เคยมานะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่เราพูดจริงทำได้จริงนะครับนี่นะครับอันนี้ผมหาสักพักหนึ่งนะปกติผมก็จะหาประมาณสักสามชั่วโมงก็ ที่ตรงนี้ผมเคยหาได้อยู่ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลนะครับเป็นเป็นพื้นที่ที่ชุกชุมมากนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างหาได้จริงนะครับเอาไปเลี้ยงได้จริง นี่ แล้วก็มีของแถมก็มีไข่เอาไปเพาะเลี้ยงกันได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจเลี้ยงแล้วก็ไม่มีทุนทรัพย์มากเท่าไหร่นะครับ คือ เราทำอะไรเราอย่าไปติดข้ออ้างว่าไม่มีทุนทำไม่มีอะไรนะครับก็คือผมก็ส่งเสริมให้ ให้เอาไปเลี้ยงเพื่ออย่างน้อยก็เป็น เป็นเป็นอาหารเนาะในครัวเรือนเนาะถ้าเราไม่ได้หวังอะไรมากนะครับ แต่ถ้าหวังมากก็เลี้ยงไปอ่ามันก็เป็นอาชีพได้อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเองก็ทำเป็นอาชีพเนาะมีข้าวกินไม่มีข้าวกินนี่อยู่กับหอยเลยนะครับผมฝากชีวิตไว้กับหอยครับ เอ่อสำหรับผู้ที่ เอ่อไม่รู้แล้วว่าไม่มีเวลาก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับว่าการจะหาพันธุ์หอยมาได้ให้เพื่อนๆได้เลี้ยงนะครับมันมันมีความยากลำบากเพียงใดนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่อยากลงน้ำนะครับเดี๋ยวก็ไปดูตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืนวิธีหาแบบกลางคืนนี่เราไม่ต้องลงน้ำไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่แต่ก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับอย่ามาคนเดียว อันนี้ที่ผมทำคลิปผมมาคนเดียวเพราะว่าหนึ่งไม่มีใครคบครับ อ่าถ้าใครไม่มีเวลาและเห็นความยากลำบากและก็ความเสี่ยงแล้วนะครับ แต่สนใจที่ยังจะเลี้ยงอยู่ก็สั่งมาได้ครับสั่งพันหอยจากองค์แตกฟาร์มของเราได้นะครับ ก็ติดต่อทางทางเพจ เพจนะครับแล้วก็ทาง Facebook ของยะองค์แตกเกษตรเซราะกราวร์ อ่าติดต่อมาได้นะครับอันวันนี้ผมก็ขอ ลาก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม เมื่อก่อนจับหอยแล้วเสียตังค์ตอนนี้ดีใจจังได้ตังค์เพราะจับหอย ขอบคุณครับผม เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ พื้นที่แค่นี้เองนะครับ พื้นนี้แค่นี้นะครับเลี้ยงคือเป็นบ่อธรรมชาตินะครับไม่ได้การให้อาหารแต่อย่างใดนะครับ พื้นที่แค่นี้ผมเคย เคยมาจับเนาะได้ รวมๆแล้วพันกิโลเลยนะครับ อันนี้